สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับผมครับ
พระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้วครับผม
พระเอกรุ่นเก่าค่ะท่านผู้ชม
รุ่นใหญ่ให้กันครับผม
ใหญ่ดิรุ่นนี้แต่หักความ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
พ่อเพ็งพังโคนเด้อครับผม
ค่ะ
ครับเลข
หลาน
ล้านแมนเลขล้านเพิ่นสุดยอดครับผมครับ
ค่ะ งวดว่างหันนี่เพิ่นได้สามกับเจ็ด
ครับ
เพิ่นเอาไปประกบ เอ่อ ปู่อารมณ์ดีเลขลาง
ครับ
เพิ่นซื้อบนลาง เพิ่นถือค่ะท่านผู้ชมหกสามตรงๆส่งมาให้น้ำเชียเบิ่งพร้อมค่ะ
ครับ
หกสามสามหกเพิ่นซื้อเลขกลับอยู่แล้วค่ะ พอเพ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นถือสองงวดสามงวดติดมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมพอเพ่งค่ะ เพิ่นว่างวดนี้เอาไปลงให้ FC เบิ่งแน่นบ่เสียหายดอก
ครับ เออ
ค่ะ เอาไปลงให้แน่เพิ่นว่าจังซี่ค่ะ เอาขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะ
ครับ
เอ่อ ไปรับชมรับฟัง เสียงสัมภาษณ์ก็พอเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ หลับบ่เนาะยังมาแกล้งเฮาอยู่
พ่อครับ
ครับ
ก็มาเชียร์สวัสดีพอเพ่งครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปไสนี่คือไทยอันมาให้เบิ่งว่านั่งเครื่องบิน
เฮ้อ
เอาไปพัทยาไปแล้วเนาะไปหาลูกหาหลานไปแล้วเนาะ
นั่น เอ้า
เที่ยวพัทยา
คือว่าสิไปหาเมียใหม่
โอ้สติ
สติ
ครับ
ไปหาลูกไปหาลูกหาหลานเห็น
ไปหาลูก
เห็นลูกเห็นหลานก็
อัน
ดีใจเป็นแห้งแล้วเห็น
ไปไปกับไผ
ไปไปกับผู้ใดพ่อตอนขึ้นเครื่อง
เป็นเครื่องลูกไปหาเอายังวะ
โอ้
โอ้ลูก
ลูก
เพิ่นลูก
มาหับ
ลูก
ไปหับ
ลูกผมขึ้นเครื่องอุดรกับลูก
ค่ะ
ลงง่วงช่างกับลูก ลูกเขาบอกเอาวิแช่มาครับ
ค่ะ
เอาวินแช่มา
เพิ่งนั่งวิแช่เลยลงเครื่อง
มันไกลดิจากกัน ที่นั่นเนาะพ่อเนาะมันไกล
อ๋อ
เออยางจาก
ไปเทียบมัน
ย่างไกล
เทียบตอนขึ้น
ยางจากง่วงช้างลงมาหารถรถรถครับนะ
เอ้าวัยรุ่นคือเว้าเสียงจั่งซี้
รุ่นที่แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองล่ะ
ว้าแปดสิบสองครับแข็งแรงอยู่ครับผม
โอ้ยพ่อ พ่อ
ไม่เออ
คือว่าถูกเลขมาทุกงวดแท้เดี๋ยวนี้
มันพอได้อยู่
ส่งให้นำเชีย
พอได้อยู่ในสีสำเร็จนี่ละ
งวดว่าหันก็63ตรงๆเนาะ
ครับ แต่อยู่ได้กินน้ำเลี้ยงนี่ครับผม
อันเลขล้านงวดว่าหันส่งให้นำเชีย3กับ7บัดนี้ไล่เอาไปประกบกับเอ่อปู่อารมณ์ดีบ่พ่อ
นะขางยางแม่นบ่
โอ้ข้างยางเลยเท่า
เตรียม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 เลย
ค่ะ
ใส่บนรางดีพอ
คัน คันศูนย์ก็พกมามากกว่านี้เอาบอกไปประหารเลยเด้อ
โอ
โอ้โตโตโต
้
ความมั่นใจ
ศูนย์กับหก เลข
ความมั่นใจสูงมาก
เลขล้านบ่พ่อ
ความมั่นใจสูงมาก
เออเรียกก็อะไรต้องหลานนั่นละ
ค่ะ
ศูนย์กับหกบ่มานี่
คันคันวันพระมันมาดูดอกหลานมา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอานะว่ามาแล้วมาดูดอก
อืม
หลังจากมาบอกเรื่องนั้นตัวตัวมา
อืม
จักเอียงมันยิงสวงนะบ่าวสันยอดสวงลุกลุกลุกเพื่อจะลุกขึ้นมาทราบว่าโอ้ยไฟมาสัน
โอ
มาหยอ้กก็จะไม่ประชาแปลกๆอยู่ว่าสัน
ค่ะ
ครับเพิ่นมีเส้นเด้อหลานเพิ่น
ภูมิเจ้าที่
แม่น
เออเออเอออีอีโอ้
ค่ะ
อัน
มีเส้น
หกอันหกสามกับสามสองอันลูกคนอยู่อันเกาหลีลูกหลานเดินเขาอยู่เกาหลี
ค่ะ
ได้เด้อได้สักสองหนึ่งเด้อ
โอ้ได้ทั้งสอง
อื ม
โทรมาถามคอหลานลูกของหลานถ้าอยู่เกาหลีน่ะนะ
เลขเพิ่นเป็นเลขเด่นนี่คือบนล่างเด้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น ประมาณสามกับเจ็ด
ค่ะ
ปีสามก็ยังไม่ประกบใจก็ว่ายังไม่เห็นได้สองมันได้สองหนึ่งได้หรือเปล่ามันอยู่เกาหลี
เออพ่อถ้าสมมุติว่าศูนย์กับหกนี่พ่อสิเอาไปใส่ปู่อารมณ์ดีอีกบ่ค่ะ
อันหกนี่มันตรงกันนะเด้มันตรงที่ออกใส่จะไม่อีกกับมันใจสูงมากตัวเด็ดล่าง
อืมหกกับสี่ของปู่
ครับ
อันศูนย์แล้วก่อนว่าจับสร้างไม่บอกว่าอารมณ์ดีนะ
บัดนี้ปู่ข้างบนเพิ่นศูนย์กับแปด
อืม
บัดเฮาสิ
อันนี้มันตรงกันบอกศูนย์อันนี้นะ
ประกบไปจั่งใดพ่อบัดนี้
เอาได้ตามเลยนะเบิ้งเบิ้งเอาตกลงใส่กันวัด
ตามให้พ่อบอกให้ฟังนะ
แม่นอันเก่ามาเชียเพิ่นสิจดนำก้นพ่อ
โอ้เดี๋ยวจะเอาสมมติก็จะโอ้ย
ป๊าดเฒ่า
นอ
อืม
ขึ้นเครื่องบินยังเอาสมุดไปนำอีก
โอ้ยบ่ได้ยาจัดให้รถสูนกับปากกาอันแฟ้มนี่บ่ได้ขาด
ป๊าด
ถิ่มบ่ได้ครับผม
ขาดบ่ได้
ถิ่มอย่างอื่น
ยายจัดให้เลย
ถิ่มอย่างอื่นถิ่มได้
เออป๊า
เอาคันจำเขาได้เนี่ยคันศูนย์ก็ศูนย์ห้า
ด
ศูนย์ห้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ห้าหก
ห้าหก
โอ้ยขอเราซื้อชิหกห้าไหม
หก
หกห้า
หกห้า
เออหกห้าหกเก้า
หกเก้า
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกสี่
หกสี่
จบ
จบ
จบครับผม
นี่เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากลับเอาเนาะพ่อ
เออครับมัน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 พะวงอยู่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ถ้าศูนย์มากมันก็เป็นดักสิบข้าจ้างมันมันก็อาจจะมันรุดมาได้เป็นเก้าก็เป็นได้อยู่
อืม
เป็นได้อยู่ข้างหน่อยๆตรงราคาซ้ำนี่ละ
อืม แปดนั่นเด้พ่อ ปู่เพิ่นมีแปดนำ
แบบว่าเขาเขาอยากเน้นร่างในประเภทเลขนี่เขาอยากเน้นร่างเด้
แปดพ่ออยากเน้นล่างพ่อเอาแปดแปดหยังดีแปดศูนย์แปดหกบ่พ่อ
บ่ขั้นแปดมาเพราะเพราะว่าเอาไปบนซะขั้นว่าหายมีแปดไปบนซะ
แปดหยังฟันเนี่ย
จับแปดบ่พ่อ
พอพออันพอซื้อพอเฮ็ดตั้งแต่ซื้อซื้อส่งมาแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่งแต่ฝันเท่านั้นล่ะ
โอ
คืองวด้เมื่อกี้ฝันก่อนมึงเลขสิออกสองมื้อนี่โอ้ย
ซื้อซ้ำนี่ดิพ่อ
ซ้ำนี่แล้ว
ฝันก้อนเลขออกเป็นไงกับพ่อ
งวดที่ผ่านมาก่อนที่ออกสองมื้อน่ะ
ครับ
มื้อหนึ่งมีหมีนอนนำที่
นั่น
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
โอ้
โอ้
ของแท้
คือที่สองว่า
ฝันได้อยู่เดะเนี่ย
ไป เอาฉบวกไปแช่ง
มัน
ฝัน
ป่า
ครับ
น่ะ
ฉบวกไปสวงมันสัตว์แต่ป่านะ
แท่งตอนนี้
แทงปลาอีก
โอ้
แช่งป่าได้แต่ป่าจะกี้
โอ้ ฝันเห็นผู้สาวแท่งป่า ครับผม
มื้อสองคืนคนละคืนเลยนี่แช่งป่าเอาป่านี่มันปิ้งกินได้เส้นบวกเลย
พู้นน่ะ
โอ้มีแต่ใดกับใด
อืม
โอ้ยผลออกมาเป็นไม่ออดวะพ่อน้ำหลาน
หึ
พ่อน้ำหลานไปออดคันกูฝันเนาะฝันได้ฝันเสียเนาะแต่พ่อว่า
เว้ากับไอ้บักออด
โอ้ถ้าฝันได้ฝันเสียเรียบร้อย
อืม
เออได้การได้การได้การเสียแต่ว่าฝันตัวเลขว่าได้ดอก
มื้อแลงนี่ แต่ว่างวดนี้ฝันไปพอซื้อไป
ยังในมือแรกหมดแล้วมือแรกมือสุดท้าย
โอ้ มื้อแลงก่อน
โอ้ เลขสิออกแล้วเดะพ่อ
เออมือ สำคัญเออสำคัญเลยสำคัญมากๆเลย
อืม สำคัญอยู่เดะ ครับผม
อืม
สารทั่วประดานเลยสภาพฝันนะบ่คือบอกว่านี่รอดอก
อืม
เออพอจะได้ทุ่มจักหน่อยนี่ครับผม
เมื่อกี้บอกล่วงหน้าพอนี้บนฟันเราจะอันเรียกว่าจะบอกเด้
โอ้บ่ได้แบบนั้นครับผม
วันนั้น
อืม
โอ้มื้ออื่นสิได้โทรหาพ่ออีกตัวนี้
อืม
เที่ยนแบบว่าฝันได้บ่นะ
ไปนอนอยู่หาดพุ่นดอกมือนอนอยู่หาดร่มไปฟังเลขนี่เปิดโทรศัพท์
พู้นน่ะ
โอ้
ฟังเลข
ป๊าด
นอนอยู่หาดอีก หาดนี่ หาดพัทยาเลยบ่พ่อ
หาดจอมเทียนในพัทยาเนี่ย
อ๋อ
โอ
พัทยา
้
อันขึ้นเรือจากเรือมาว่านนี่ก็น้ำมาแรงมากก็ไปหาหลานอยู่อันทัดแหลมฉบัง
ครับผม
อืม
ลงเรือน่ะนะ
โอ้
ครับ
มาพักบ่พ่อ
มาผัก
หลานเป็น
เรือเขาเทียบท่าแล้วก็โทร
ทหารเรือ
ร้านเป็นทหารเรือ
มาหาให้
โอ้ย
ค่ะ
กูไปรับแต่สนองเลยบ่เห็นแหลมฉบังบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
ภูมิใจเนาะ
ซุมื้อนี้เป็นตารัก
ก็
เป็นตารักผู้งามพร้อมเดี๋ยวนี้
อืม กินนั่น
พ่ออีพ่อเดะ
กินอันใดพ่อนี่แนวกิน กินแต่อาหารทะเลบ่
เออ กินแต่อาหารทะเล
โอ้ย อยากกินหยังที่กินโอ้ตะวากซะอันมีลูกหลายๆก็ดีเด้ออย่าว่าเด้อลูกหน่อย
ครับ
บ่ดีเด้อ
ถ้าเขาเลี้ยงก็แบบนี้ก็ดีอยู่แหล้ว
บ่พ่อมัน มันก็ขึ้นอยู่กับบางเรือนเดะพ่อ มีลูกหลายก็คือว่าล่ะพ่อ
ครับ
ก็ดีเออกันอันผู้ทำร่องบ่ดีมันก็บ่ดีคือว่าเนาะ
เออแม่นอยู่พ่อ
แม่น
มีลูกผู้เดียวคันนำร่องคือพ่อว่าล่ะ คันดีก็ดี คือบ่ดีก็บ่ดีเนาะพ่อ
บ่ดีไปเรื่อยแล้วเออเอาคุ้มอยู่เลย
เออ
อันนี้
ถ้าเยอะแห่งหลาย
บัดนี้แฮ่งถูกเลขอีกเฒ่าไปหาลูกบัดนี้
อืมโอ้
เออ
โอ้ยเขาบ่ฮู้ซาดอกซ้ำถึงซ้ำนี้นั่นเขาบ่ฮู้ซาดอก
อืม ครับ
ส่ำนี้บ่แม่นน้อยเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่บ่แม่นหลักพันพร้อม
ครับ
ค่ะ
โอ้ยบ่แล้วเนาะ
อืม
พู้นน่ะ
สบายเลยพ่อ
เพิ่นถูกแต่ละเที่ยนี่
ถือเลขพร้อม แต่ว่าเขาบ่เขาไว้เพิ่นจกดอกเพิ่นจัด เขาเจ้าจัดการให้ลูกหลาน
อันเฒ่า
โอ้ยเขาบอกอันนี้สอง
ตามแต่ที่เว้ากับพ่อเนาะเพิ่นถูกจนว่าผ่อนจ่ายพู้นเดะเฒ่า
แม่นแม่นแต่กี้
เออ
เออผ่อนใจแล้วสบายจริงๆเนาะ
แม่นบ่ลืมจักเที่ยเพิ่นเว้าให้ฟังตลอด
ยามมันไป
หัวก็หมดบางนี่ใดติพ่อ
หมดแล้วก็
เออเขาก็ส่งเบิดเด้อ
ค่ะตอนหมดก็ยังบ่บอกนำเชียพู้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ้าพ่อบัดนี้ อันไปก็ให้ระมัดระวังเด้อย่างอย่าย่างดูเรือนเขาเจ้าแฮ่งเหลี่ยมวันย้านมื่น
โอ้เรื่องเดียวเนี้ยหลานว่าประคองนี่ลงกับออกจากประตูก็บอกสองแขนสองหลานประคองซ้ายขวาขวาเด้
อืม ประคอง
ย้านมื่นเรือนเพิ่นมันงามมันเหลี่ยมพร้อมหลาน
ปะโต
ขึ้นรถ
ลูก
ที่ขึ้นรถกับประคองประตูขึ้นรถเด้
อืม
ครับผม
นั่งรถก็ดี
อันถ่าย
ไปแหลมฉบังมา
ถ่ายรูปคู่กับฝรั่งมาฝากนำเชียร์แหน่เด้อ
โอ้โอ้ย
โอ๊ยคือว่าจั่งซั้นเดี๋ยวนี้
เออ
อันก็ซื้ออันชุดว่ายน้ำดีๆแล้วก็ไปถ่ายแล้วมาส่งมาให้
แม่น
FC เบิ่งนำเพราะว่าก็เป็นตารักพร้อมเด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
มื้อแลง
หน้าตาเพิ่นเดี๋ยวนี้บู๊ยตุปุอยู่เนาะเถาะ
ครับ
ค่ะ
มื้อแลงก็ไปเล่นหาดต่ออีก
ค่ะ โอ้ ระวังเด้อพ่อคลื่นหมู่นั่นน่ะ
อืม ว่างเด้อ
แรกสิแรกสินอนที่เว้นนอนฝันเอาเลย
โอ้สินอนฝันเอาเลขก่อน
อ๋อครับผม ครับ
ค่ะ
วนฝันเอาดอกสิฝันได้ฝันเสียน่ะนะ
โอ
นั่นแหล้ว
้
ได้อันเสีย
ย
ไว้ไปย่างทะชายทะเลก่อนก็บอกอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาก็มาเชียร์กับกับน้ำเชียร์จะรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับเอา
ครับ
ค่ะ
เอาลงนี้
ขอบคุณพ่อเพ่งครับผม
ไปไกลไปไกลก็คิดฮอดนำเชียร์เด้ค่ะท่านผู้ชมวิดีโอคอลหากัน
ไปรอดเนาะ
ครับ
คนเคยได้รับกันเนาะเคยได้เคยเสียเลขร่วมกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาพอว่าไปลงให้ FC กันน่ะลงเบิ่งกันน่ะบ่เสียหายดอกนะ
ครับ
เพิ่นถูกเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เลขพ่อนี่เพิ่นสิซื้อบนล่างเด้เถาะ
บนล่างครับผม
ค่ะ บนล่างกลับด้วยเด้
มีตัวหนักบ่พ่อนี่
เออ เอาไปแล้วค่ะท่านผู้ชมอีพอ
เอาครับผมไปแล้วครับผม เอา
สัญญาณก็บ่ค่อยดี
ครับ นี่แหละครับผม พ่อเพ็งพังโคนเด้อครับผม เลขล้านเพิ่นว่างหันสามกับเจ็ดครับผม เข่าสามทั้งบนทั้งล่างเพิ่นเอาไปประกบใจกับปู่อารมณ์ดีหกสามเต็มเต็มๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ได้ศูนย์กับหกครับผม เพิ่นประกบคู่มาให้เด้อครับผม เพิ่นที่เพิ่นจัดคู่มาให้นี่มีศูนย์ห้าหกหนึ่งหกห้าหกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกเจ็ดแล้วก็หกสี่ครับผม ครับบนล่างครับพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวจังใดถ้ามีพิเศษมาด่วนๆเดี๋ยวกลับมาเชียร์ชิมาลงอีกเด้อครับผมเทว่าพอฝันดีมือแรงนี่ครับพี่น้องเนาะครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมหนึ่งเมษายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ